สเต็ป78ร่างเดิมประกอบด้วยสจชุดช่างอันละลี มันวิ่งเป็นยังไงคือบอกว่ายิ่งวิ่งยิ่งแรงโอ้โหเฮ้ย ว่าไม่ใช่แล้วเฮ้ยทุกคน เฮ้ย ทำไมมันขึ้นพอๆกันเลยวะพี่ไปทำอะไรมา พี่ไปทำอะไรมามันเป็นไปไม่ได้ไอ้เหี้ยพี่แม่ โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่านนะครับ
รถแรงเหรอ
วันนี้รถพี่แรงขอไปวิ่งให้คนดูมันดูหน่อยแต่บอกเลยว่าวันนี้นะครับผมเราก็จะไปขับรถเล่นกันนะครับก็มี พี่แบงค์ขับอยู่ตรงนู้นแล้ว ไอสัตว์ตกใจหมดเฮียแม่งกูก็ดูว่ารถกูเป็นอะไรคนดูเมื่อกี้แบบขี่มาเฮ้ยทำไมมันหนืดๆวะไอเกมมันมานี่เองก็สำหรับในวันนี้นะครับน้องๆก็อาจจะเห็นพี่แบงค์หรือเห็นใครโพสแล้วนะครับผมว่ารถผมมาแดกฟอร์ซ่าไปแล้วเรียบร้อยนะครับน้องๆก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกบางคนบอกว่าเฮ้ยพี่อะไรเงี้ยเหรอก็ขิงเขิงนู่นนี่นั่นก็เราอยู่บ้านเดียวกันเราก็ทำ story ขี่รถเล่นอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนก็เอาง่ายๆเลยคือวันนี้เราก็จะมาลองขับเจ้าน้อง xmax กันหรือว่าน้องถุงเงินลูกพ่อนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้ไล่รอบเดียวประกอบ run-in พี่แบงค์ถามว่าเฟรม สรุปว่ารถรอบเกินไหมไม่เกินพี่อยู่ที่8วันฝ่า เอาเลยขี่เลย คิดดูแล้วกันบอกเลยว่าประวัติความเป็นมาในคันนี้มันแน่นอนมากขี่ไปเฉยๆเว้ยขี่เรื่อยๆขี่ไปขี่ไปบอกเลยนะครับผม run แรกที่เราไปขี่ให้ดูรอบแรกได้178ใช่ไหมพอ178เสร็จปุ๊บ รอบ2น้องๆอาจจะเห็นว่าพี่เนี่ยไปล้างแค้นพี่ยักษ์เว้ยไปล้างแค้นพี่ยักษ์ก็ได้มาทั้งหมดกี่จีวะ187 187พอไปบวกเขียวอีวันนั้นแม่ง190ปุ๊บกูโปกูตกได้เปลี่ยนเป็นกูโปใหม่บางคนอาจจะเห็นว่าเอ้ยกูโปทำไมพี่วันนี้มันชัดจังเลยก็อย่างที่บอกเลยเปลี่ยนมาใหม่เปลี่ยนมาใหม่นะผมก็เป็นกูโป9นั่นเองอัปเกรดก็สำหรับในวันนี้บอกเลยว่าณตอนนี้นะคือไปขับรถเล่นกับพี่แบงค์มานะเพราะพี่แบงค์อะไรประมาณนี้ก็วันนั้นฟอร์ซ่าพี่แบงค์วิ่งไป190อยู่ดีๆรถกูแซงเฉยผมก็งงเหมือนกันบอกเลยว่าวันนั้นแบบงงกันทั้งแบบทั้งบางอ่ะเข้าใจไหมงงกันทั้งกลุ่มอ่ะเอาง่ายๆเลยคือแบบว่ารถผมมันมาอยู่ที่195ไม่รู้มันมาได้ยังไง คือตอนนั้นอ่ะทุกคนเห็นหมดแล้วแต่ว่าคือผมไม่ได้แคปเอาไว้เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรถ่ายก็ถ่ายไม่ทันแบบว่าคือมัน อะเข้าใจไหมอารมณ์แบบว่าคิวตาแม่งเพราะว่าผมจับมาจับโหมดเรลลี่มามั้งตอนนั้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวหาเวลาไล่2โลดูนะครับแต่ว่าคือผมเนี่ยก็เอาออกมาขี่ดูเพราะว่าตอนนี้ต้อง save รถเพราะว่าได้ข่าวว่ามันจะมีแบบอะไรประมาณเนี้ยก็วันนี้เอาออกมาขี่เล่นๆเฉยๆให้คนดูดูกันว่าสเต็ป78ร่างเดิมประกอบด้วยสจชุดช่างอันละลี มันวิ่งเป็นยังไงคือบอกว่ายิ่งวิ่งยิ่งแรงกูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่บอกเลยว่าผมอะ run-in แค่200โลนะวันนั้นพี่แบงค์บอกว่าช่างอันบอกว่า200โลพอพี่แบงค์ พี่แบงค์ก็บอกว่าเฟรม200โลซัดได้เลยก็วันนั้น200โลซัดได้เลยแต่บอกเลยว่าคือมันก็แบบแรงเรื่อยๆแต่ผมก็ไม่เข้าใจนะรถก็ถามว่ามีอาการอะไรไหมก็ไม่มีอาการอะไรหรอกแล้วก็ตอนนี้คือผมก็หมั่นดูแลรักษาสุขภาพก็ตอนนี้ดีใจมากเลยแบบว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่จะมีรถแรงๆเป็นของตัวเองสักทีหนึ่งเพราะว่าไล่ ตั้งแต่ไล่รถคันนู้นคันนี้มาอะไรเงี้ยแม่งแรงแต่ว่าอย่างที่บอกเลยเวฟมันต้องใช้น้ำมันนะครับตอนนี้ผมก็เลยอัปเกรดน้องส้มๆเป็น4วาล์ว2ระบบแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ไม่ทำคลิปบอกก็เกริ่นๆไว้ก่อนนะครับทุกคนก็เดี๋ยวจะมาบอกทีหลังโอเคเดี๋ยวตอนนี้ขอตัวตามไปหาพี่ชายเราก่อนพี่ชายเราอยู่ไหนวะเนี่ยทุกคน ตามไปดูก่อนแล้วกันว่าพี่ชายเราหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับน้องๆเดี๋ยวไปเปิดเจอกันตรงนู้นเลยดีกว่าไป โอเคน้องๆตอนนี้เราก็เจอพี่ชายละเป็นไงอะสภาพดีขึ้นไหมดีขึ้นใช่ไหมไม่หนาแล้วมั้ง ไปแล้วจ้าโหเฮ้ยฟอร์ซ่ามึงจะเอาอย่างเงี้ยกูไม่ได้นะเว้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยกูว่าไม่ใช่แล้วเฮ้ยทุกคน เฮ้ย ทำไมมันขึ้นพอๆกันเลยวะ เฮ้ย กูว่าฟอร์ซ่าพี่แบงค์ไปอัพลูกมาปะเนี่ยคือบอกเลยนะครับตอนนี้ฟอร์ซ่าพี่แบงค์ก็เป็นลูกเดิมนะครับลูกเดิมได้ข้าง open หรืออะไรสักอย่างเลยเฮ้ย เอาแล้วไอ้เฟรมหวันแล้วไอ้เฟรมหวันแล้วเฮ้ยมาไงวะทุกคน ขออภัยด้วยนะเพราะว่าพี่ติดมาใหม่พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้จะทำยังไงนะ ไอ้เฟรมงงว่ะ ทำไมมันได้วะเฮ้ย ไอ้เหี้ย กูว่าพี่แบงค์ไม่ไปทำอะไรมาแน่เลยคือบอกเลยวันนี้ก็ผมเนี่ยช่วยพี่แบงค์ตั้งแต่วันนั้นมาก็ไล่รถแกอย่างเดียวเลยครับก็ไล่กันไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยตอนนี้รถพี่แบงค์แบบว่าเริ่มดูดตูดไอ้เฟรมมาแล้วว่า ก็ตอนนี้ G เราก็ห่างกันอยู่ 5G นะครับผมถ้าเกิดสมมุติว่าผมลดน้ำหนักลงได้อีกนะผมว่าน่าจะแดกอะแต่บอกเลยว่าพี่แบงค์วันนี้ก็มาขับรถเล่นชิวๆกันวันนี้ก็จะ save รถหน่อยเพราะว่าพี่แบงค์ก็จะไล่เต็มที่คือตอนนี้บ้านเราก็จะเอารถผมไปจุดยืนนะครับผมก็เดี๋ยวพี่แบงค์ก็จะไล่รถแกแล้วก็รถพี่ยักษ์แล้วก็ตามด้วยรถเกมตอนนี้รถเกมก็ไปอยู่กับพี่ออฟอัสุรดะแล้วนะครับผมก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวต้องรอก่อนว่าไอเกมมาเนี่ย85เนี่ยผมน่าจะไม่ไหวกับมันนะครับผมนะทุกคนเอาว่ะเอาว่ะ แยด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 น้ำมันเหมือนจะหนาๆแล้วรถแกเนี่ยปุปะปุปะปุปะเลยทุกคนเอาว่ะเอาว่ะไม่ดูอะไรวะ
ท้ายไม่มีอันเนี้ยดูแล้ว
ท้ายไม่มีใช่ไหมแต่ต้นมา ตอนนี้ก็ขับชิวๆไอ้จับอีกทีโลนึงเหรอ บอกเลยว่า step น้องๆอาจจะเคยเห็นพี่แบงค์ออกตัวนะแบบออกตัวแบบอย่างกับนักแข่งไอ้เหี้ยแม่งไอ้สัตว์เอ้ยเอาว่ะเอาว่ะทุกคน เดี๋ยวอันนี้น้องคนอาจจะได้ยินเสียงพี่แบงค์นะเป็นแผลใช่ไหมปากนะ <laughs> ปากเป็นแผลแกนอนดึกนะไล่รถทุกวันเลยนะครับฮะ ไหวอยู่น่าจะไหวอยู่อ๋อไหวดิผมเมื่อกี้วิ่งตีคู่ไปอยู่เลย
ปกติแดกกูยัง
ใช่แต่วันนี้มันแปลกๆไงเหวอเลยไม่เหมือนเดิม เอาว่ะทุกคน ไปแล้วรถพี่แบงค์ก็จะสะดุดหน่อยนะครับทุกคน เฮ้ย เอาแล้วสจอินฟินิตี้ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย ว่าไม่ใช่แล้วพี่แบงค์ พี่เกินไปแล้วพี่ไปทำอะไรมาพี่ไปทำอะไรมาพี่ไปทำอะไรมา พี่ไปทำอะไรมาพี่แบงค์ไปทำอะไรมา พี่แบงค์ไปทำอะไรมา พี่ไปทำอะไรมาพี่ไปทำอะไรมามันเป็นไปไม่ได้ไอ้เหี้ยพี่แบงค์พี่จะเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะพี่จะเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห ยกแล้วเฮ้ย ไปทำอะไรมา มึงไปทำอะไร ทำไมวันนี้ไม่เหมือนเดิม ไปทำอะไรมา เฮ้ยปกตินะทั้งน้องเมื่อวานมันก็จะมีคน2 3 คน4 คนขับรถมาก็จะเห็นอยู่นะครับเมื่อวานกูแดกเขาไปทำอะไรมา จะโม้มาดิ
มันไม่แรงเหรอ
ไม่แรงเฮียอะไรวิ่งตีคู่เดี๋ยวไม่ใช่แล้วพี่แบงค์มันเกินไปแล้วเอ้ยแต่มันสะดุดสะดุดอยู่นะเมื่อกี้ได้ยินเสียงอยู่ ใช่สะดุดอยู่เฮ้ยแต่รถผมบอกเลยเพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมารอก่อนเอาวะ ไปแล้วพี่แบงค์ งานนี้ไอ้เฟรมไม่หมู ไอ้เฟรมไม่หมู โอ้ย โอ้ โอ้ ไปแล้วไปแล้วงานนี้ไอ้เฟรมไม่หมูไอ้เฟรมมาแล้วไอ้เฟรมมาแล้ว ไอ้เฟรมบอกแล้วไอ้เฟรมไม่หมู เฟรมไม่หมูพี่ชายไอ้เฟรมไม่หมู รถแกสะดุดสะดุดนะครับทุกคนมาแล้ว มาแล้ว หันไปอยู่ไหน กูมาแล้วทุกคนเอ้ยเอาแล้วเริ่มน่ากลัวแล้วโอเคทุกคนก็สำหรับในวันนี้คือบอกเลยว่าเราก็ขับชิวๆให้น้องปกติแล้วนะคือผมอ่ะไม่กล้าเขาเรียกว่าอะไรไม่กล้าแบบไม่กล้าไล่อ่ะคือตอนแรกมัน100ได้178แล้วใช่ไหมผมก็เลยแบบเอาเลย178ก็คือ178เลย
เลย
เอา ไป รถแกแม่งขึ้นไวดีว่ะทุกคนก็ง่ายๆเลยคือบอกว่าตอนเนี้ยพี่แบงค์อ่ะ แม่งเริ่มแรงแล้วเริ่มกลับมาแล้วบางคนอาจจะเห็นผมโพสต์ขิงนะโพสต์ไปก่อนจะโดนขิงเยอะ แรงเกินไอ้เหี้ย แม่งของจริงแล้วว่ะเริ่มจะโดนแล้วว่ะไอ้เหี้ยทุกคนก็สำหรับวันนี้นะครับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมไปแล้วไปแล้วพี่ชายแบงค์ไปแล้ว ฮึบ ไปแล้วพี่ชายเอาอีกพี่ชายขอให้เฟรมจัดให้ ไฟเฟรมขอจัดให้จัดให้จัดให้ไปแล้วไปแล้ววันนี้เรามีของหมอบนิดหน่อยเดี๋ยวกูโดนพี่แบงค์แดกเดี๋ยวกูโดนพี่แบงค์แดก ไปแล้วไอ้เฟรมไปแล้วไอ้เฟรมไปแล้ว ไอ้เฟรมไปแล้วมาอยู่แล้วจ้า บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมพี่เฟรมหมอบมิดจังมันติดหมวกครับน้องๆตาตอนนี้จะมองไม่เห็นอยู่แล้วมาหรือเปล่าหันไปเจอไหมเจอไหมแล้วจังหวะนี้ป๋าเฟรมถึงโค้งป๋าเฟรมขอยกกันละกัน โอ้ยชอบกันมากเลยทุกคนเฮีย ไปแล้วเยสเทโค้งไปหนึ่งทีนะฮะทุกคนก็อย่าลืมติดตามวงศกรธนะ Facebook นะแล้วก็ที่โชคบุตรจันทร์ด้วยนะครับทุกคนก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมก็เดี๋ยวปรับ อะไรนะก็ใช่ไงออกหมดปุ๊บตุระตุตะตุตะเลยอ่ะทุกคนก็วันนี้เราไปแล้วนะครับทุกคน see you again goodbye ขอฝากน้อง xmax ไว้เป็นอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนกันด้วยนะครับผมนะทุกคนนะก็ไปละ